หนดวิสัยทัศน์ว่าลูกหลานผู้กลางสุขภาพดีมีพัฒนาการสมวัยใส่ใจเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงให้ประชาชนมีส่วนร่วม จากนั้นเสด็จไปยังศูนย์ประสานงานตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวผู้กลางทอดพระเนตรกิจกรรมอาทิการเลี้ยงดูเด็กการเลี้ยงดูเด็กโดยการใช้หลัก Brain Based Learning เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยการใช้วิถีไทยและสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาพัฒนาการคิดวิเคราะห์ของเด็กโดยมีวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆมาให้ความรู้และสาธิตเรื่องการดูแลสุขภาพในด้านต่างๆโดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวผู้กลางมีผลการดำเนินการครบรอบ สาม ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่าได้ผลดีมาก อัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว หก เดือน เพิ่มขึ้นจากร้อยละสามสิบเจ็ด เป็นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปีมีพัฒนาการสมวัย เพิ่มจากร้อยละเก้าสิบหก เป็นร้อยละเก้าสิบเก้าจุดห้า จากนั้นเสด็จไปทรงเยี่ยมบ้านของสมาชิกโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวผู้กลาง ซึ่งครอบครัวส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นครอบครัวขยาย และบ้านหญิงหลังคลอดที่มีบุตรสามคน ซึ่งบุตรทั้งสามคนเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เกินหกเดือน พร้อมอาหารเสริมตามวัยทำให้ลูกทุกคนแข็งแรง ฉลาดมีพัฒนาการสมวัย โอกาสนี้ประทานสิ่งของเยี่ยมหญิงหลังคลอด พร้อมทั้งทรงมีพระปฏิสันถานตามพระอัธยาศัยด้วย จากนั้นเสด็จไปยังสถานที่ฝึกอาชีพบ้านลุงสำรวยซึ่งเป็นกรรมการชุมชนและเป็นวิทยากรสอนการประดิษฐ์ดอกไม้ดินหอมและกิจกรรมอื่นๆเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับหญิงตั้งครรภ์แม่หลังคลอดและครอบครัวอีกทั้งเป็นสถานที่ในการถ่ายทอดให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลหญิงตั้งครรภ์จากนั้นได้เสด็จไปยังบ้านของหญิงหลังคลอดมีบุตรสองคน บุตรคนเล็กมีอายุ สิบเจ็ด วัน ซึ่งทางครอบครัวมีความตั้งใจเลี้ยงลูกคนที่สองด้วยนมมารดาเกิน หก เดือน พร้อมกับอาหารเสริมตามวัย เพื่อให้มีพัฒนาการสมวัย ฉลาดแข็งแรงอารมณ์ดี จากนั้นได้เสด็จไปยังบ้านของหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ห้าเดือน เป็นบุตรคนแรก เนื่องจากมีภาวะมีบุตรยาก แต่ว่ามีความตั้งใจเลี้ยงลูกคนแรกด้วยนมมารดาให้นานที่สุด เพราะเล็งเห็นประโยชน์ของนมมารดา พร้อมทั้งเป็นการลดรายจ่ายประหยัดสะดวกและมีภูมิต้านทานโรคให้แก่ลูกด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรจังหวัดยโสธร ที่หอประชุมโรงเรียนไซมูลวิทยาอำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือครอบครัวนางพิมพาชัยรัตน์ราษฎรตำบลหนองหินอำเภอเมืองยโสธรและครอบครัวนางสาวกันนิกาการสุวรรณราษฎรตำบลดูลาดอำเภอไซมูลซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือและได้รับพระราชทานความช่วยเหลือทุนประกอบอาชีพทุนสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยทุนการศึกษาต่อเนื่องและสิ่งของพระราชทาน จากนั้นองคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทานจำนวนห้าร้อยถุงแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอทรายมูลในการนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้การรักษาพยาบาลและบริการด้านทันตกรรมแก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดได้มาร่วมให้บริการด้านกฎหมายและให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วยครับ
ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีมอบถุงยางชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่สามอำเภอของจังหวัดลำปาง วันนี้ที่ศาลาประชาคมอำเภองาวจังหวัดลำปาง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงพระกรุณาโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีถวายและมอบถุงยางชีพพระราชทานแก่พระภิกษุสงฆ์และราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในอำเภองาวอำเภอวังเหนือและอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางจำนวนสองร้อยชุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรอันหนึ่งฝนที่ตกอย่างหนักต่อเนื่องเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้น้ำป่าได้ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตรและพื้นที่สาธารณะได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงห่วงใยความเดือดร้อนของราษฎรจึงประทานความช่วยเหลือเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ราษฎรในการรับมือและเผชิญกับภัยธรรมชาติอย่างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณแก่ราษฎรเป็นล้นพ้น
ครับและทั้งหมดเป็นข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับคุณปริชาติไวกวีผมกันตชาติเกษมสรร ณ อยุธยาพร้อมทั้งทีมข่าวขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ